คนไทยทุกวันนี้ห่างไกลวัด นั่นเป็นเพราะสังคมหรือใจคน ที่จิตใจเปลี่ยนไป เมื่อคนไทยห่างไกลวัด บ้านอยู่ห่างไกลวัดหรือจิตใจที่ห่างไกลวัด ตอนนี้วัดสถานะเปลี่ยนไป โดยเฉพาะในสังคมเมือง คนเราเข้าวัดน้อยลง ส่วนหนึ่งมาจากสังคมเองที่บีบให้เราต้องใช้ชีวิตเร่งรีบ ไม่มีเวลาไปเข้าวัด อีกส่วนหนึ่งคือความเชื่อความศรัทธาน้อยลง อันเนื่องมาจากการกระทำของคนบางกลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา และพระบางรูป ที่มีพฤติกรรมที่ไม่น่านับถือ อย่างที่เป็นข่าวออกไป จึงทำให้ไม่อยากเข้าวัดกัน ถ้าสังคมเมืองไม่ได้ใกล้ชิดวัดอยู่แล้ว ทำงานก็ใช้เวลาหมดไปวันๆ แต่ถ้าในชนบทยังเห็นคนสูงอายุเข้าวัดอยู่บ้าง สังคมไทยในปัจจุบันเป็นวัตถุนิยม เด็กวัยรุ่นอยู่กับวัตถุและเงิน ไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปบุญ ไม่กลัวบาป ไม่อายที่จะทำบาป สังคมที่เอาตัวรอดเห็นแก่ตัว เอาแต่ใจตัวเอง ใครดีใครได้ คนที่จะบวชก็แค่ทำตามประเพณีเท่านั้น กลายเป็นธุรกิจ วัดยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนไทยอยู่ เพราะสถานที่ที่เรียกว่าวัด ความหมายคือสิ่งที่สงบและยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวพุทธ หรือศาสนาใดในโลกก็ได้ วัดยังเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่สังคมไทยในปัจจุบันเหมารวมหมดว่าพระสงฆ์ไม่ดี วัดนี้ไม่ดี ทั้งทั้งที่บางคนปล่อยข่าวไม่รู้ด้วยซ้ำว่า สาเหตุคืออะไร วัดกับสังคมไทยห่างกัน เพราะคนในปัจจุบันติดโลกโซเชียล ติดหรูชอบเดินห้างแอร์เย็นสบาย น้อยคนนักที่จะนัดกันไปไหว้พระ ความห่างไกลวัดไม่ใช่บ้านอยู่ไกล หากแต่หมายถึงใจต่างหากที่ห่างวัด ปัจจุบันนี้พบข่าวเกือบทุกวันในเรื่องของพระสงฆ์ ที่กระทำผิดวินัย ชาวบ้านจึงเกิดความไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์ รวมถึงที่บางคนทำบุญก็ไม่ต้องไปถึงวัด เพราะตามสถานที่บางแห่งสามารถทำบุญได้ อย่างเช่นห้างสรรพสินค้า ตู้ เอ ที เอ็ม จึงมองว่าคนส่วนใหญ่เข้าวัดน้อยลง ด้วยสาเหตุนี้ สังคมไทยมีความห่างออกจากวัดส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ทั้งหมด ยังสังเกตได้ว่ามีกลุ่มวัยรุ่น วัยทำงานที่พอมีปัญหาชีวิต ก็ยังเข้าวัดอยู่ แต่การเข้าวัดของคนเหล่านี้ ขาดผู้ชี้ทางให้อย่างแท้จริง โดยวัดส่วนมากเน้นเรื่องการสะเดาะเคราะห์มากกว่าการใช้เทศน์ หรือธรรมะเข้าช่วยแก้ปัญหา ในความจริงถ้าเรามองปัญหาที่เกิดขึ้นดีๆ เราจะรู้ว่าควรแก้ไขอย่างไร